ไทยเป็นจุดหมายปลายทางอันดับหนึ่งของนักท่องเที่ยวรัสเซียในห้วงไตรมาสแรกของปี 2568 โดยนักท่องเที่ยวรัสเซียเดินทางไปไทยจำนวน 722,200 ครั้ง ซึ่งเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ 16 เมื่อเทียบกับห้วงเดียวกันของปี 2567 และสูงเป็นอันดับ 3 รองจากจีนและมาเลเซีย ส่วนเวียดนามซึ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวรัสเซียอยู่ที่อันดับ 6 จำนวน 124,000 ครั้ง แต่จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมากที่สุดกว่า 2.1 เท่า เมื่อเทียบกับห้วงเดียวกันของปี 2567 เลยทีเดียว หากกลับมาดูที่นักท่องเที่ยวไทยว่าไปเที่ยวรัสเซียในห้วงเดียวกันมากน้อยเพียงใด พบว่าประมาณ 3,400 คน เพิ่มขึ้นร้อยละ 10.7 รัสเซียมีเป้าหมายดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ เพื่อสร้างรายได้ให้ประเทศ และให้ปี 2568 เป็นปี Tourism and Hospitality รวมทั้งตั้งเป้าว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติไปเที่ยวรัสเซียปีละ 52 ล้านคน เพื่อให้สัดส่วนภาคการท่องเที่ยวเพิ่มเป็น 2 เท่าไปถึงร้อยละ 8 ของ GDP ให้ได้ภายในอีก 5 ปีข้างหน้าในปี 2573 ซึ่งในไตรมาส 1 ของปี 2568 รัสเซียก็ทำได้ดีทีเดียว โดยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.6 โดยเกือบครึ่งหนึ่งของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไปเที่ยวรัสเซียยังเป็นนักท่องเที่ยวจากจีน สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence.